ในโอกาสต่อไป จงตั้งใจฟังธรรม ด้วยจิตสงบ การตั้งใจฟังธรรมด้วยจิตสงบ จะเป็นเหตุให้เกิดความรู้ความเข้าใจชัดเจนได้ง่าย พร้อมทั้งมีความจดจำได้เป็นอย่างดี ยิ่ง ความสงบนั้นต่อเนื่อง ติดต่อกันไปได้เท่าไหร่ ยิ่งเป็นผลดีต่อการฟังธรรมนั้น อย่างไรก็ดี การฟังทุกครั้ง ต้องได้รับความสัมผัสทางโสตประสาท แล้วก็รู้ไปถึงใจ อีกต่อหนึ่ง ใจเป็นผู้ที่รับรู้ ก็นึกคิด ไปตามเรื่องของที่ได้ยินได้ฟังนั้น แต่การฟังธรรม เพื่อการปฏิบัติ เมื่อจับคำสอนพระธรรมเทศนา ตรงไหนที่ถูกกับจริต อันจะเป็นไปเพื่อความสงบ ก็จดจำตรงนั้นให้มากให้แม่นยำ แล้วในเวลายามปกติ จะได้นึกถึงธรรมคำสอนนั้นไว้บ่อยๆหรืออีกประการหนึ่งธรรมคำสอนอันใดที่ได้ฟังนั้น เป็นไปเพื่อให้จิตให้เกิดจิตวิเวก คือความสงบ หรือ ความสลดจิต ให้เห็นเวทนาในความเป็นไป ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เหล่านี้เป็นต้นจนเกิดความสังเวชสลดจิต อันจะเป็นการระงับดับอุทธัจจะกุกุจจานิวรณ์ คือความซ่านรำคาญอยู่กับจิตให้เบาบางและหมดไป แท้จริง การฟังธรรม ก็ให้สงบและรู้ การฟังธรรม ก็เพื่อจะให้ เป็นอุบายแห่งการขัดเกลา จิตใจของเราเอง ที่ยังมีความฟุ้งซ่านเป็นต้น ให้สงบเพื่อจะได้เกิดความผ่องแผ้ว เพราะจิตที่ผ่องแผ้วแล้ว เป็นจิตที่ควรแก่การงานทางจิต ที่ควรแก่การบำเพ็ญต่อไป อันจะเป็นบ่อเกิดของความสงบและความรู้ เพราะจิตต้องการสงบและต้องการรู้ สิ่งใดที่จิตรู้นั้น ไม่ประเสริฐเท่ากับสงบและรู้ ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง อันจะเป็นประโยชน์อย่างมากมาย ในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงสรรเสริญการฟังธรรมว่าเป็นภาวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา เพราะ ตั้งใจสดับตรับฟังอยู่นั้น ถ้า เพ่งรู้อย่างเดียวก็เป็นสมถภาวนา ถ้าฟังด้วยพิจารณาด้วย ก็เป็นวิปัสสนาภาวนา อันเป็นภาวนาเครื่องชำระจิตใจของตน เช่นพระองค์ทรงแสดงสอนว่า ชีวิตของคนเรานั้น อย่าประมาท มิใช่จะอยู่ยืนนานไปสักเท่าไหร่ ช่วงระยะหนึ่งระยะหนึ่ง วันเดือนปีคืนวันเดือนปีก็ผ่านไป มิได้ผ่านไปเฉยๆพาเอาชีวิตให้มากไป แก่ลงเจ็บลง และในที่สุด ก็ถึงความสุดท้ายของชีวิต มีเหมือนกันด้วยกันทั้งหมด ดังนั้นพระองค์จึงทรงสอนว่าอัจเชวกิจจมาตัปปัง โปนชัญญามรณังสุเว ความเพียร ชำระเครื่องสมองให้หมดจด ความเพียร ภาวนาสิ่งที่เป็นบุญให้เกิดขึ้น ควรรีบทำเสียวันนี้ทีเดียว เพราะใครจะรู้ว่า ความตายนั้นจะมีในวันนี้วันพรุ่งนี้ ซึ่ง ความตายไม่มีเครื่องกำหนดหมายด้วยประการต่างๆดังนั้น เมื่อชีวิตของบุคคลเรา มีความเป็นไปอย่างไม่แน่นอนดังนี้แล้ว ในการใด ที่มีโอกาสบำเพ็ญกุศล ก็ควรสร้างสะสมกุศลบุญเหล่านั้นไว้ พอกพูนไว้ในจิตของตนให้มาก เพื่อจะได้เป็นกองทุน สำหรับในภพนี้และในภพหน้า เพื่อจะถึงภพที่สุด คือความรู้ตามความเป็นจริงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ได้แก่พระนิพพาน นิพพาน ไม่ใช่หมายความว่าตาย ความระงับดับความระงับดับกิเลส ได้ชั่วคราว ก็เป็นตทังคะนิพพาน ความระงับดับกิเลสด้วยความสงบข่มไว้ ก็เป็นวิขำพนะนิพพาน ความระงับกิเลสให้ขาดไป ชื่อว่า อุเฉทนิพพาน คือตัดกิเลสให้ขาดไป หรือสมุจเฉทนิพพาน ตัดรากเหง้าของกิเลสให้ขาดไป คำว่าขาดไป อาจจะขาดไปเป็นบางส่วนเช่น ราคะขาดไป หรือโทสะขาดไป หรือโมหะขาดไป แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ขาดไปแล้วไม่ย้อนกลับมาอีกก็เป็นสมุจเฉทนิพพานได้ เพราะฉะนั้นความจริงชื่อของนิพพาน เป็นจริงชื่อของกุศลอย่างสูงสุด เพราะถ้าหากว่าทุกๆวันในชีวิตของเราที่ผ่านมา ถ้าเราไม่อาศัยคำว่านิพพานดับกิเลสดับทุกข์ ดับใจร้อนดับความโกรธหยุดดับความอยาก ดับความทุจริต ไว้บ้างแล้ว ถ้าชีวิตปล่อยตามลำพัง เหมือนไม่มีธรรมะ แบบปล่อยลอยไม่มีอะไรล่ามอะไรมีอะไรผูก ก็จะคิดเลื่อยเปื่อยไปตามอารมณ์ ชอบใจอะไรก็แสวงหาสิ่งนั้นทำสิ่งนั้น ไม่ต้องคำนึงถึงผู้อื่นจะได้รับความลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนแต่ประการใด แต่เพราะเรามีธรรม จึงแสวงหาหนทางเฉพาะที่ถูก ไม่ให้เกิดความเดือดร้อน ดังพระสารีบุตร ท่านถามพราหมณ์ผู้เป็น ราชการในสำนักพระราชวัง ที่จะออกเก็บสวยต่อชาวบ้าน มีเก็บข้าวเปลือกเป็นต้น ครั้นได้เก็บมาแล้วก็คดโกง ยักยอกของหลวงบ้าง แล้วก็ไปบอกกับชาวบ้านว่า ในคลัง ข้าวไม่มีแล้วต้องเก็บชาวบ้านให้มากขึ้น แต่ไปให้ส่งคืนคลังแต่น้อยบอกว่า ชาวบ้านกำลังยากจน แท้จริงตนเองก็คือเป็นผู้ยักยอกนั่นเอง พระสารีบุตรท่านรู้เข้าก็รีบไปโปรด เจรจาสั่งสอนด้วยหลายอย่าง แล้วในที่สุดก็ถามพราหมณ์ว่า อาชีพที่บริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนใครนั้นในโลกนี้ไม่มีแล้วหรือ พราหมณ์นั้นจึงมีสติระลึกขึ้นได้ ขอขมาลาโทษต่อพระสารีบุตรแล้วตั้งใจทำความดีต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าในโลกนี้ไม่มีคำว่านิพพาน ไม่มีอะไรดับ ก็จะมีคำหนึ่งตรงกันข้ามกับดับคือดื้อ ได้แก่ไม่ยอมทำตามนั่นเอง แต่เมื่อดื้อหมดไป คือความยอม อกุศลกรรมก็จะดับ ความดีก็จะเกิดขึ้น นิพพานจึงเป็นธรรมะ ที่ควรแก่ ทั้งปุถุชนและอริยชน ย่อมเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ดังเช่นท่านสอนให้มีความเพียร อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าประโยชน์ อะไรที่เราควรดับก่อนถ้าเราดับไม่หมด ก็ควรดับในสิ่งนั้น ให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยดับเรื่อยๆไป ตามสติตามกำลังตามความสามารถของตน แต่ สิ่งใดที่เป็น อกุศลเป็นบาปเป็นกรรม ถึงแม้ยังดับไม่ได้ก็ใช้คำว่าหยุด เสียก่อน เมื่อเราหยุดต่อบาป หยุดต่อความไม่ดี และก็มีสติปัญญา ดับ อกุศลธรรมต่างๆซึ่งเป็นความชั่วความไม่ดี ตามควรที่จะทำได้ ก็จะทำให้ชีวิตนี้มีคุณธรรมขึ้น มีความเจริญขึ้น อย่างเช่นวันพระหนึ่งเรามาวัด เราก็ตัด ธุรกิจการงานทางบ้านและอื่นๆ ตัดอารมณ์ทางบ้านตัดความผูกพันทางบ้าน มาอยู่วัดมาเป็นกุศล จิตทางโลกหรืออารมณ์ทางโลกดับให้เบาบางลงไป แล้วก็มาเพิ่ม คุณภาพ ทางธรรมในวัดให้มากขึ้น จิตก็จะเป็นกุศลเหนือฝ่าอกุศล จะมีความดีมากขึ้นตามลำดับ เพราะได้ดับถ้าเราดับไม่เป็น ก็มาวัดไม่ได้ ถ้าเราดับไม่ถูก ก็ไม่รู้จักวันพระ ไม่รู้จักวันศีล ไม่รู้จักวันฟังธรรม มีคำสอนของนักบัณฑิต ในสมัยโบราณมีอยู่ข้อหนึ่งว่า ผู้ที่อยู่ใกล้วัดไม่ได้ยินเสียงระฆัง ก็คือหมายความว่า แม้ผู้อยู่ในวัดเอง ซึ่งระฆังอยู่ใกล้ที่สุด แต่ไม่ลุกทำกิจ ในกิจที่ควรทำ เฉยเมยเสีย เหมือนกับคนที่ไม่ได้ยินเสียงระฆัง เพราะระฆังเขาตีเตือน ว่าถึงเวลานี้ ทำกิจนั้นถึงเวลานั้นทำกิจนี้ เวลานี้ทำบุญ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เวลานี้ไหว้พระสวดมนต์ เหล่านี้เป็นต้น ถ้าบุคคลทำเฉยเมยเสีย เขาเรียกว่าไม่ได้ยินเสียงระฆัง เพราะฉะนั้น <coughs> ผู้ที่มีวิริยะอุตสาหะ แม้อยู่ไกลเสียงระฆัง แต่ด้วยศรัทธาภาษาทะ ไม่ได้ยินจะใช้ความจำ ว่าวันนี้วันพระ วันนี้วันศีล วันนี้เป็นวันบุญ วันนี้เป็นวันดี จึงได้พากันมาอบรมจิตใจของตน ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ขึ้นเพราะฉะนั้น ต่อนนี้ไปจงตั้งใจเจริญจิตตภาวนา อบรมจิตของตนให้สงบต่อ ให้เกิดความผ่องแผ้ว รักษาความผ่องแผ้วไว้บ่อยๆไว้มากๆไว้นานๆจะเกิดกุศลขันธ์อย่างใหญ่ยิ่ง การภาวนาทำจิตใจของเราให้สงบ จำเป็นจะต้องปล่อยวางอารมณ์ ที่มัวหมองหรืออื่นๆที่ไม่มัวหมองก็ตาม แต่ไม่ใช่ เป็นอุบายของการทำจิตให้สงบออกไปให้หมดเสียก่อน เหมือนกับว่า เราจะเอาแก้วมาตักน้ำที่สะอาดดื่ม เราก็ต้องดูแก้วว่าสกปรกหรือไม่ ล้างชำระทำให้สะอาดเสียก่อน แล้วจึงใส่น้ำที่สะอาดดื่มก็ได้ผล หรือเหมือนอย่างเราจะใส่เสื้อผ้า ไปในงานมงคล ก็ต้องดูเสื้อผ้าที่จะใส่นั้นว่าสกปรกเลอะเทอะหรือสะอาด ถ้าเห็นว่าสะอาดแล้วจึงใส่ไปงานร่วมกับสังคม จิตของเราก็เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นที่จะนำกุศลธรรม ภาวนาให้ใจของเราสะอาดเช่นพุทโธเราก็รู้แล้วว่า พุทโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ของนักปราชญ์ บัณฑิตของโลก เป็นผู้ชื่อของความสะอาดเป็นชื่อที่สูง ที่เราเคารพ เราบูชา เรานอบน้อม เราเชื่อฟัง จึงต้องทำใจของเราเป็นพุทโธ หรืออนุพุทโธคือตามพุทโธได้แก่ความสะอาดทางจิต ปล่อยละวางอารมณ์อันใด ที่เป็นเครื่องขวางทางจิตให้ไม่สะอาดหรือไม่ให้สงบให้ออกไป เหลือไว้แต่ความเป็นกลางเปิดโอกาสอย่างกว้างขวาง ที่แค่จิตถึงซึ่งพุทโธ เมื่อการมีจิตนึกและมีสติคุมอย่างสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งอื่นเข้าขัดขวางที่จิตนึกและสติเข้าคุมจิต จิตก็จะเกิดความสงบได้ง่าย อีกประการหนึ่ง ก่อนที่เราจะภาวนา พึงปลงสังเวชสังขารทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่ของเรา ดังที่เคย ทราบกันมาแล้วว่าไม่เที่ยง แปรปรวนไปอยู่เสมอ เป็นทุกข์คือตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องสลายไป เป็นอนัตตา คือไม่เคยอยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใดเลย เป็นอยู่อย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นมาแล้วในอดีต จะกี่อสงไขยกี่กัปกี่กัลป์ก็เป็นอย่างนี้ จะมีข้างหน้าอนาคต อีกนานเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จะบังคับบัญชาได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบดีแล้วจึงเรียกความเหล่านี้ว่าอนัตตา หาชื่อว่าเป็นตัวเป็นตนไม่ เหล่านี้ พิจารณาดูให้ถ่องแท้ จิตใจของเราก็จะปล่อยวาง เมื่อจิตใจปล่อยวางความเป็นกลางก็จะเกิดมีขึ้นกับจิต แล้วน้อมเอาสิ่งที่เคารพบูชาคือพุทโธ อัญเชิญมาไว้ในจิตด้วยความตั้งใจ โดยมีผู้ดูแลรักษาไว้อย่างดีคือสติ คุมไว้อย่างนี้ กับพุทโธไป ด้วยความมีสติ ก็จะพบความสงบได้หรือวันนี้ไม่สงบได้โอกาสต่อไปก็สงบได้ เพราะเมื่อทำบ่อยเข้าหลายครั้งก็จะสะสม พลังแห่งการบำเพ็ญนั้นให้มีบารมีธรรมมากขึ้น จนพบความสงบได้ ความสงบผลแห่งธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงเรียกว่าผู้นั้นผู้นี้ทุกคนมีสิทธิ ที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นดังนั้นต่อนนี้ไป พึงทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง น้อมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดังที่เคยปฏิบัติมาแล้วบ่อยๆแล้วก็ตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ อบรมจิตใจของเราไว้บ่อยๆอย่างนี้ นอกจากเป็นบุญเป็นกุศลด้วยแล้วทำให้จิตใจผ่องแผ้ว ทำให้จิตใจเกิดกุศลอันดีงาม อันเป็นทางดำเนินที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่อรวมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิ เป็นความหยุดจากอกุศลตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป